มากมายหลายล้น ฝ่ายกองหนุนหลังบ้านทุกแผนกทุกหน่วยงานบ่ขี้ข้านบ่หานเกียง พัฒนาต่อเนื่องหมอลำเลืองต่ออ่อนเดนอ บัดนี้ขอก้าวย้อนทอนใส่ในสังคม คนนิยมยอมรับหมู่ฉันทุกวันนี้ บ่ต้องพากันลี LGBTQ สมรสเท่าเทียมแล้วกะเทยห้องแซวแซวแตกสวดสวดเพิ่นอวดคู่ ไปใส่ไปเป็นหมู จากโปกเกียบโปกเทาซุ่มขาเมาเผากะเทย บ่สนคนเบาเยยหาเตยเบาฟังลำบ้านนำคำสายมูลเพิ่นแต่งบุญบังไฟลาน บ่าวพิธาว่าสิกลับเมื่อบ้านจุดสงกรานบุญพาปา แห่พระเวทเข้าบ้าน หาเงินล้าน สิแต่งเมีย โอ้ย นี่นอ นับตั้งแต่พิธาออกจากบ้านเวลาผ่านกะหลายปีบ่ทันมีเวลาสิอวยหามารดาไทยมาทำงานหาเงินใดปีนี้ต้องกลับไปสิเซอไผ่ไทยอีแม่ป่านนี้คงเท่าแก่แม่สิจือลูกใดบ่นอไทยแม่สมรพิธามาทำงานหาเงินอยู่ในกรุงเทพจนตอนนี้พิธากับบ่ท่านได้มีเวลาบ่ท่านได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมไปยามอีแม่จ้าเถื่อ ปีนี้ล่ะทำงานหาเงินใดว่าสิเมื่อบ้านไปยามเพิ่นสันเดอีแม่แล้วคือสิดีใจคักอยู่ ไอเมที่ครับ
ว่าไดเด้อพิธา
คือจังสี่ดอกอายผมนั่นว่าสิเมื่อบ้านไปยามอีแม่ทางยโสธรสันเด ถือโอกาสดีว่าอยากส่วนอายไปเอาบุญบังไฟบ้านผมอายสิไปน้ำผมบ่ครับ
โอ้ยบอกไปน้ำมวนแท้ ไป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 น้ำเด้อ
ก็มวนแล้วเนาะอายบ้านผมน่ะบุญบังไฟเพิ่นจัดปีนึงน่ะมีเทื่อนึงต่ออายไปน้ำกันหลายๆคนมันจังสิมวนแต่ว่า ผมนัดหมู่นัดพวกไว้เด้ บ่ทันได้เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
มาสู
อยู่ไสล่ะเอิ้นมาแน่
คันบ่งามก็บ่ออกจากห้องกูคือศูนย์กับอีห้าเนี่ย
มาเด้อ นั่นออกมากกระดอกเรียกได้เนี่ย
โอ้ พระเอกข้างไหนล่ะสู
พระเอกไม่บ่ดิ
Merry Christmas
โอ้ย
คริสต์มาสได้ข้างล่างข้างล่างว่าต้องคริสต์มาสก็ได้
มึงอะคิดมากอีห่ามึง
อหย่าง
อีห่ามึงเอ้ยซุมือเอาผู้เดียวมือนี้เอาฮอดสองคนพุ่นตี
เออ
โอ้ยอีหากออกมาเบื่อมึง
ตื่นแต่เช้ากับสิอยากสิหิวได้เนาะ
มันบ่เป็นจังสัน
ฮะ
ไอ้เมที่ได้น่ะมึงจือแล้วไหนบ่
ตา
ไอ้เมธี
เมทีเอ
สวัสดีค่ะพี่เมธี
โอ้ย
ข้างหลังผู้ใดเสนอ
กำลังผู้ใดนั่น
เมธา
เมธา
ข้าอย่างมาเนาะ อันพี่จ้า อันไปเฮ็ดอย่างมากกว่าคือรอเราเอาการคุณแท้ไปเสริมไปแจ้งอะไรมากกว่า
เห็นแต่หัวอันยันหำแต่ละ
ฮะ
เห็นแต่หัวยันหำ
ไอ้ยา หำจะเฮ็ดอีพี่ หำแกงตัว เออ อันที่มึงบอกกูมาขึ้นที่แค่บอกกูมาขึ้นในว่าสิพาไปเที่ยวสิพาไปเที่ยวไปใส่ละไปเบิ่งหิมะบอก
อุ้ย หิมะจังได
หนาวสิตาย
ที่ไปใส่ตลาดพี่พา
โอ้ยคือจังสี่ดอก
ไปไหนล่ะ
ฉันว่าสิเมื่อบานไปยามอีเมียทางยโสธรสันดี ถือโอกาสดีว่าสิส่วนหมู่ เพื่อนทุกคนนี่ กูหนาว
หนาวติ
พวกกูละไปเอาบุญน้องไปน้ำปั่นกูแหม่กูที่ไปน้ำกูบอ
ไป
ไฟ
เดี๋ยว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 อันไปสันก็อยากไปด้วยอยู่ดอกแต่ว่าอันบุญบั้งไฟบ้านเธอเขาจัดกันเดือน12เหรอ
โอ้
ตั้งแต่ เบิดห้องอีนี่ปึกก็มู
จังหวะ
บัดออกห้องนอกห้องมึงกับปึกก็มูอีกที่อันนี้
เอาเขาไม่ได้จัดปีใหม่กันเดือน
แต่จังว่าเขาล่ำเลียง
โอ้โหลำเลือง
จ้า
มันเป็นพัฒนาอย่างไร
อันว่าแต่บุญบังไฟบ้านเธอน่ะมีหมอลำให้หมูเฮาเบิงให้หมูเฮาแต่หน้างานอยู่บ่พี่ท่า
อยากเบิ่งหมอลำ บ่ยาก ฉันบอกแม่ฉันจ้างเสียงอีสานไม่ต้องหน่อยอุไรพรไปตัว
โอ้โห
เสียงหลังเลย
เขาโศกันเมื่อเศร้าแล้วแม่
โศกันมาจากไหน
ว่าอยากเป็นหมอลำเสียงอีสานแหม
บาทที่นั่นแหละกูเคยได้พอแต่อยู่ในโทรศัพท์
เออ
บาทที่นี่แหละกูจะไปเต้นของกินอาหาร ไปหากินเรามาเรื่องเรากูเฮ้ยเรื่องเรากู
หากินแล้วเมาแล้วสู
บ่ยากบ่ยาก
เรื่องเราอยากปากปิ้งมึงบ่ยากแม่นบ่
บ่ยากแน่นอนว่าแต่พวกทุกไปนี่กูจัดเต็มที่
ไป
เออ
เปล่าไปเถอะสู
ไปเปล่าไปละมันสิบ่ท่านไฟบินฉันจองเครื่องไว้
สลับข้าวไปก่อน
เสียงอีสานปีนี้ มิติไม่ให้ติดตาม อามาเป็นสมาชิกอยู่ประจำหมอลำลอ ได้เป็นครูสอนน้องซอยประคับประคองรุ่นน้องต้องได้พึ่ง ฟีนิกซ์ซีซั่นหนึ่งปักธงไว้ขอบฟ้าต้องน้ำลาในฝัน ขอบคุณเด้อแม่นกน้อย ผู้ที่ซอยพักดันปั้นที่ดินให้เป็นดาวนุ่มสาววัยรุ่น ทุกหน่วยงานกำลังบุญ อาจารย์เอจักรพัฒน์ผัดหัวหมุนทุ่มทุนสร้างอย่างยิ่งใหญ่ ลูกพ่อหลอดเกิดใหม่ ฟีนิกซ์ไฟแตกจนจนบินน้ำกลแมวไร อาณาจักรเขตคาย ป้ายคณะเสียงอีสาน50 ปีมีผลงานห่วมสืบสานตำนานไว้ ลูกหลานมีเงินใส่ สำนึกในใบบุญคุณพ่อหลอดยอดคนเนอเก่ง เป็นนักสู้นักเพลงเป็นนักเลงไก่ส้นให้หมู่คนได้ย่อยอ ดังก้องทั่วแผ่นดิน พี่น้องเอ๋ย
เปล่าไปมันสิว่าท่านได้เกินเครื่อง แล้วบุญบั้งไฟแล้ว อยู่เกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำซอยแม่พิธาพอ มาบัดนี้ เกี่ยวเขาคอยนางนองแม่ลูกพ่อ ตะวินหา เขาลังเต็มในนางก็บ่มีกัวยา คอยตาหวานสิมาช่วย ใจหนหวยจัง บ่อยู่ ขาดไม่หนูคือจังบา มองดูฟ้าเป็นห่วงนาง ถ่ายรูปเหรอครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวลำก่อน
พี่คุยเล็กเอาเงินมานะได้ยินแต่
มองดาวไหลดาวสร้างคือน้องฮียืนยังการ เบิ่งดวงเดินซ้อมมัน ดังรูปฉัน น้องเฮียง น้องเป็นยังล่ะนั่น ทำแล้วแล้วกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว แฟนเอ๋ยจากไปทิ้งข้าทิ้งเดียวนาเกี่ยวก็ยังไม่มีวัน โธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องนางตะวันลับลงลายยังพี่ยืนนะครับตัวเดียวขอบคุณครับ ขอบคุณอีเมลหลายๆเด้อ เดียวน้องตาแม่หม้อแนมเจ้ากับไปเอกนาใส่เจ้าดังเจ้าดังคนยืนอยู่ตอนละใต้ห่มจำป่าเงาก็รากินน้ำจนเสือเธอไปแล้วลืมคนก็อยู่ข้างพนังตั้งหัวตาตั้งนังคอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจากไปเหลือแต่ความฝันเกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวันฉะนั้นลืมคำมันจากกันละเหมือนตายทั้งเป็น แต่ละคนข้ามั ต่อชนะลืมเจ้าไว้อยู่หรือไม่มีมือสู่ลืมสอของทางคิดทอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนางเดือนกับกลายเป็นปีแสนทวีคิดถึงเอวบางเกี่ยวข้าวคอยน้องนางต้นตอฟางเขียวจนกรอบแดงหรือแกล้งให้พี่ตอมตรงนอนคืนใจคงเหมือนดังคนง้อยคงเยียวยาไปนานทรมานเมื่อรักลอยลอยไม่เห็นใจคนคอยรุ่งไม่ถอยรักเอ้ยอยู่นะ ใจของเจ้าคงมีคนเข้ามาขอบของอยู่อายวันนั้นรับรู้ใจนั้นลึกไปเจ้าก็ไม่เฝ้ามันคนเหนียวใจมันเกี่ยวต่อน้ำหาดอกสายตามองห่วงเงาแต่ใจเฮามันวือเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบย้อยใจลอยขอหักตั้งเป็นคนโลกขาดคุณบุญแล้วก็ตายหักคุณหลายหลายได้ยินบ่ ขอบคุณน้องชายด้วยนะครับ
ดินกับฟ้า พี่หนุ่มสาวนะบังอาจคิดว่ารักเจ้าน้องเป็นเช่นฟ้าเพื่อมาถูกเขาให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ตายเยาวยวนทบิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจเหลือตัวไม่มองดู เงาหายจะเอาฟ้ามาของได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ดิน พอมังสิ้นแนวหินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแนวฝั่งสูงหมายสิมุงดึงเพิ่นมาหาเมื่อปัญญาที่บ่เอามาได้อันตัวอ้ายคือดินเบิดขานางเป็นดังป่าคุณค่าต่างกันตาบัน ของเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกัน ยศศักดินาญาติกาลาวาสีน้ำมนต์ลาพันไม่อาจไปกันได้ แล้วดินก็ หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชยพี่มองเจ้าเดินไกล ห่างไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลยก้อนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตา ดินกับป่านกกับกามาเดินได้คนอยากลงทางเจ้าถูกพ่อหมดสนีเจ้าจะที่บ่ตีบุญพอน้อยดินยังคอยที่เห็นบุญป่าแต่ ไปหามส่งยามาลงเขาเปิดดินเปื่อนเปลี่ยนสี ไปที่เกิดฟ้า ที่หมดฟ้าเดียวจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่การครั้งหนึ่ง เจ้าน้องเดินมาร่วมเคียงได้ พอเจ้าลาไกล นิ่งไป นินทาฟ้าเลย คำเอ่ยคนเคยเคียงไก่คำเอ่ยคนเคยไกลงามในไกลใจอ้ายบ่ว่าพอมาเป็นคือดินและฟ้าบนป่าอยู่ห่างกันเมื่อ ถึงวันเจ้าเดินไกลพี่ เขาใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กะบุญ แล้ว
คนคุยใหญ่ ขอเสียงคนคุยใหญ่หน่อยแล้ว คนคุยใหญ่อะไรเจ้าไปครองโอแม่เนื้อทองน้องมาคนคุยใหญ่คุยน้อยจังอายพายแพ้เสียใจย้อนคนคุยใหญ่ใหญ่เจ้าไปจอย ตามเขาต้อยต้อยลืมหอยหักเอาสัญญาความเก่าเจ้าปล่อยหลุดลอยคอยเขาเว่าว่าหลงเขาไปจอยคุยน้อยจังอายกลายเป็นความหลัง สางสางสั่งคนคุยใหญ่เขาเหยียบหัวใจเตะอายตกตักเอ้าแขนแขน แขนคนคุยใหญ่เขาได้สามไว้น้ำใจเจ้าจังเว้ามาอายละอุกอุกอุกละอุกละอักนั่งน้ำตาพังคิดสั่งคนคุยใหญ่ขอบคุณค่ะ สั่งคนคุยใหญ่อะไรเจ้าละไปละจอยละอาละคนละคุยน้อยนอนสาวอยเลือใจเจ้าไปลงมนลงสนคนคุยใหญ่น้ำตาอายไหลย้อนคนคุยใหญ่ ขอเสียงคนขางลำโพงแน่แล้ว สางสางสั่งคนคุยใหญ่เขาเหยียบหัวใจเตะอายตกตักเอ้าแขนแขนขอบคุณค่ะแขนคนคุยใหญ่เขาได้สามไว้น้ำใจเจ้าจังเอามาไอละอูกอูกอุกละอุกละอังนังน้ำตาพังคิดสั่งคนคุยใหญ่ สั่งคนคุยใหญ่ได้ละเจ้าละไปละจอยละอาละคนละคุยน้อยนอนสาวอยเลือใจเจ้าไปลงมน ลงส้นคนคุยใหญ่น้ำตาอะไรย้อนคนคุยใหญ่ ไอ้แพ้คนคุยใหญ่ ย้อนคนคุยใหญ่ ไอ้แพ้คนคุยใหญ่ ย้อนคนคุยใหญ่ ไอ้แพ้คนคุยใหญ่ ขอบคุณค่ะ